สวัสดีค่ะหลบ
อันนี้เซลก้อยนะจ้าเซลก้อยคูโบต้าบ้านดุงจ้า
เซลก้อยคนงาม
จ้า
<laughs> อันนี้เซลนิ่มจวดจาดปัดเย้าสาวบ้านดุงค่ะมื้อนี้เฮาก็มีโอกาสได้มาอัดคลิปนำกันเนาะจ้า
จ้า จ้าแม่นจ้า
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะจ้า
ดีจ้า
ที่จะได้มาแจ้งโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้า
แม่นจ้า
เนาะจ้ามื้อนี้เฮาสิพาเบิ่งรุ่นใดแน่กันจ้าพี่ก้อย
ขอเสนอรุ่น L32 เนาะแล้วก็40 แรง
เดี๋ยว 32 40 แรง
50 แรงจ้าแมนแมนจ้าเป็นรุ่นที่
50แรงเป็นรุ่น L จ้า ก่อนอื่นจ้าก่อนอื่นเฮาสิบอกก่อนว่ารุ่น L นี่จะมีอยู่3รุ่นเนาะจ้าก็จะมีรุ่น L3218SP ตัวปัจจุบันนะจ้าแล้วก็
จ้า
L4018SP จ้า
จ้า
ตัวที่3ก็จะเป็น L5018SP
L5018SP จ้า
จ้าเดี๋ยวสิสลับกลางแล้วก็ภาษาอีสานนี่นะ <laughs> ไปบ่เป็น
อันเซลก้อยกับติดโลแต่อีสานนะจ้า
เซลนิมก็แบบไม่ค่อยถนัดภาษาอีสานเท่าไหร่อะค่ะพี่ก้อย
ได้จ้า โอเคจ้า
พี่ก้อยพูดภาษาอีสานแต่นิ่มเป็นพูดภาษาไทยมันจะไปกันได้ไหม
ได้จ้ะ ได้ได้ได้
ได้ใช่ไหม
ได้ได้
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวนิ่มจะ
โอเคจ้ะ
พาลูกค้านะคะไปดู L3218SP นะคะรุ่นแรกเลยนะคะให้พี่ก้อยเป็นคนพาลูกค้าดูเดี๋ยวถือกล้องให้นะ
ได้จ้ะ ได้จ้ะได้จ้ะ
โอเค
โอเค จ้า นี่เลยจ้า รุ่น L3218SP เฮาเนาะจ้า
จ้า
ราคาตัวรถเนาะจ้ามีตัวรถใบมีดด้านหน้าพานหาโรตารี่จ้า
ค่ะ
ราคาสดร่วมก็จะอยู่545,700เนาะจ้า
ค่ะ
เริ่มดาวได้ตั้งแต่ ฟรีดาวไปเล
ฟรีดาวเลยบ่จ้าโอ้โหโปรโมชั่นดีมากๆเลย
ยจ้า ฟรีดาวเลยจ้ารถคันนี้ผ่อนนานอยู่ที่7ปีเนาะจ้า
7 ปี
จ้าตกปีละ90,000นิดๆเนาะ90,000 แมนจ้า
จ้า 90,000 ฟรีดาวนี่บ่จ้า
ฟรีดาวแมนมีงวดหน่อยเนาะจ้ายกตัวอย่างงวดหน่อย
อ๋อโอเค
2,000 2,000 รอบปีก็ได้ใจที่90,000ผ่อนอยู่7ปีจ้าอันนี้คืออุปกรณ์พร้อมใส่งานนะจ้ามีตัวรถใบมีดพานหาโรตารี่จ้า
จ้า โอ้โห
ไปเบิ่งไกลๆเนาะจ้า L3218SP เลยจ้า เดี๋ยวขั้นต่อมาเป็นรุ่น 40 แรงเดี๋ยวให้เซลล์นี่เป็นคน อธิบายงวดให้ลูกค้าฟังนะจ้า
โอเคได้เลยได้เลยค่ะพี่ก้อย
โอเค
ตัวนี้นะคะเป็น L4018SP นะคะ
จ้า จ้า
L4018SP ตัวนี้นะคะก็ จะเป็นรุ่นที่ลูกค้า อยากได้ไปทำนานะคะถ้าทำนาเน้นทำนาเนี่ยนิ่มแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ
จ้า
L4018SP เป็นตัวล่าสุดนะคะ SP คือล่าสุดนะคะเติมน้ำมัน B20 ได้นะคะเดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถ ระบบเกียร์นะคะเดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถนะคะ
ขับให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ลูกค้าคอมเมนต์มาเหรอคะ
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวสักคลิปนะคะนิ่มจะเดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุด เดิน
หมายถึงรถหรือคนคะ
หมายถึงรถค่ะ เดี๋ยวนิ่มจะ ขับรถให้ดูเลย จริง ๆ คันนี้รถแทรกเตอร์เนี่ยมันไม่ได้ขับยากเลยนะพี่ก้อย
จ้า
พี่ก้อยมาคุยกันก็ได้นะ
มาคุยกัน
มาคุยกับลูกค้าก็ได้นะ คือบางทีเรามันเป็นเก๊ๆกังๆเนาะมาอัดคลิปด้วยกันครั้งแรกอ่ะ รู้สึกตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ตื่นเต้นมาก
จ้าตื่นเต้นค่ะ
เป็นพรีเซนเตอร์ เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะพรีเซนเตอร์
คิดยังไงไม่รู้ค่ะวันนี้
ใช่ค่ะ รู้สึกมันใช่ไหมพี่ก้อย
คิดยังไงบ่รู้รู้สึกว่า
เอาสัมภาษณ์
เงียบบ่ <laughs> รู้สึกว่าว่างเนาะช่วงนี้เนาะเดือนมิถุนา
อ่ะว่างว่างมาก จ้า
กรกฎานี่สิเป็นช่วงที่
เป็นจ้าเป็นช่วงที่แบบว่าลูกค้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเสร็จแล้ว
ว่าง ลูกค้า แมนจ้ะ
เราร้านเฮาก็สิแบบว่าได้ขายอยู่แต่ก็ได้ขายเรื่อยๆเหมือน
แมนจ้ะ
ฤดูกาลตามฤดูกาลนั่นแหละเฮาซื้อเสื้อแขนยาวหน้าร้อนพี่ก้อยซื้อถูกบ่
แมน ซื้อนานะ
ฮะ
หนาฮอนบ่
ซื้อแขนยาวหน้าร้อน
หนาฮอนถือแต่ก็บ่มีผู้ใดอยากซื้อ
แต่ก็บ่มีไผอยากซื้อเพราะฉะนั้นหันสมมุติว่าลูกค้ามีเงินสำรองในกระเป๋านี่จ้าอยากได้โปรโมชั่นดีๆต้องซื้อเดือนนี้เลยพี่ก้อย
แมนแมน แมนตั้งแต่ฟรีดาวยังบ่ได้ขาย
เอา
<laughs> ถูกต้องแล้วเซลนิ่มถูกต้องแมน
จ้าต้องซื้อหน้านี้เลยต้องซื้อหน้านี้เลยเนาะจ้าผู้ใดมีเงินในกระเป๋าอยู่ตอนนี้ 15,000 บาทแค่นั้นค่ะพี่น้อง
อุ้ยพิเศษเลยนิ่มพิเศษเลยมื้อนี้เฮามาอัดคลิปน้ำกัน
มาซื้อ อะไรคะ ค่ะ
10,000 เดียว
10,000 บาท
แมน <laughs> ได้จ้า
10,000 บาท
ผู้ใดเห็นคลิปนี้เนาะจ้า 10,000 บาท
อีก 5,000นี่เอาไว้ถ้าเติมน้ำมันแม่นบ่
ได้จ้าเติมน้ำมันไทยได้อี้กหลายไฮเลย
โอ ดีมากๆเลยดีมากๆเลย 10,000 บาทนี่ได้อีหยังเนี่ยคะพี่ก้อย
ก็จะได้ใบมีดดันนาผานหาลอตเตอรี่
อุปกรณ์3ชิ้น
แม่นจ้าบ่อยากได้ผานหาก็เปลี่ยนเป็นผานบุกเบิกหรือผานซีก็ได้จ้าแม่นจ้า
อ๋อลูกค้าสามารถเลือกได้คือกัน
ได้ค่ะได้
อยากได้บุ๊กก็ได้อยากได้พ่วนก็ได้คือกัน
แม่นแต่ถ้าอยากเกิดซีอย่างกับเพิ่มเงินอีกจักบาทจ้า
สี่อย่างบ่จ้าคือมั่งสินะบ่ได้บ่เตรียมกันเลย
ได้
<laughs> เพิ่มอีก 20,000 ปกติลิสซิ่งเขากะ
เพิ่มกันอีกใช่ก็ได้แล้วสี่อย่างเลยแมน
จ้าสี่อย่างเลยเนาะเป็น
แมน
30,000 แม่นบ่
เป็น 30,000แมนถูกต้องบ่เอา35,000จ้า
โอ้ เออดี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 มากๆเลย
เอา ว่าเอา35,000เอาแค่30,000บอกไปว่ากๆกัน
30,000 เอา30,000พี่ก้อยแล้วหลงค่ะพี่ก้อยแล้วหลง
โอเค รถกันนำเลยหลงจ้ะอันนี้สี่อย่างเลย
เดี๋ยวไปเบิ้ง 50แรง
โอเคจ้ะ10แรงนะจ้า
50แรง
อันนี้คือ50แรง SP จ้าตัว 50แรงไม่ล่าสุดเฮาเนาะจ้ามาแทน47ก็ว่าได้เนาะจ้าแมนตัวนี้เลยอุปกรณ์3อย่างก็จะตกราคาสดอยู่ที่
ค่ะ จ้า ค่ะ
800,800จ้า
800,800
800,800ดาวเริ่มต้นที่ 15,000 บาท
ฮะ
ใช่จ้าเซลนิ่ม
แค่นั้นเองเหรอ
ใช่อุปกรณ์3อย่าง
ป๊า
ก็จะมีใบมีดดันนาเนาะผานพ่วนหกโรตารี่หรือที่ว่ากันมาจ้ะ
ด ค่ะ อือหือ จ้า
ถ้าบ่อยากเอาผานพ่วนหกอะเป็นผานบุกเบิกซีใส่
เลือกได้เหมือนกัน
หรือว่าแมนจ้ะหรือว่าเฮาสิเอาแบบ4อย่างไปเลยก็เพิ่มอีก 20,000 จาก
จ้า
15,000เนาะจ้ะบวกไปอีก 20,000ก็จะเป็น
เอาบวกรวมมันถือได้พี่ก้อย
35,000
เป็น 35,000แม่นบ่จ้า
ถูกต้อง 35,000รับได้เลย4อย่างต่ำสุดๆแล้วจ้า
อ๋อลูกค้ามีเงิน 35,000คือมาจองได้
แมนค่ะค่างวดก็ขึ้นอยู่กับเงินดาวจ้า
เนาะจ้ะ ค่างวดเยอะกับเรทดาวค่ะ
อันนี้ถ้า อุปกรณ์3อย่างก็จะตกปีละ150,000จ้าผ่อนอยู่7ปีเนาะรายละเอียดก็ค่อยคุยกันอีกที่นึง
ปีละ 150,000 จ้ะ ค่อยคุยกันอีกที่หนึ่ง
แมนจ้าเบิ่งรอบๆคันเลยจ้า
จ้ะโปรโมชั่นแต่ละเดือนบ่คือกันเนาะ
เบิ่งรอบๆคันจ้า
จ้ะ ดูรอบๆคันเลยนะคะตัวนี้นะคะเป็น
จ้า
L5018SP นะคะ ตัวดำๆที่ลูกค้าเห็นอยู่นี่ก็คือจะเป็น front guard นะคะ front guard ไว้ถ้า
ลงไฮลงหน้าได้สะดวกมากมาย
จ้าลง
รถรุ่นนี้ก็คือเหมาะทั้งสองอย่างจ้า
ทั้งสองอย่าง
แมนมีเครื่องปลูกอ้อย
มีทั้งไฮทั้งหน้า
แมน
ปลูกอ้อยก็ได้เนาะพี่ก้อยเนาะ
ปลูกอ้อยใส่คลิปอ้อยเนาะก็จะเป็นรุ่นนี้เลยเอาไปรุ่นเดียวก็คือแล้วทั้งไฮทั้งหน้าเลยจ้า
จ้า
ใครอยากแล้วก็แล้วทั้งไฮทั้งหน้าเลยนะเซลนิ่ม
รุ่นใหญ่
แมนจ้า
50แรงนี่ ดาว 15,000บ่พี่ก้อย
15,000จ้าพิเศษเลยคลิปนี้แมนจ้า
พิเศษ สำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ
พิเศษสุดๆไปเล ยแมนจ้า
พิเศษใครมาจองจากคลิปนี้นะคะกรุณาบอกเซล่ล์นิ่มกับเซลล์ก้อยคนงามด้วยนะคะ
ใช
ว่าได้มาจากคลิปนี้นะคะ เพราะว่าปกตินะคะเรานะคะไม่ได้ ให้ลูกค้าดาวถูกขนาดนี้นะพี่ก้อย
ใช่
เนาะ
ถูกต้องแล้วจ้าเซลนิ่ม่
ใช
ก็คือมีรถพร้อมส่งจ้าสต็อกแน่นๆไปเลยคูโบต้าบ้านดุงนะจ้า
แม่นแล้วค่ะผ่านอนุมัติรับรถเลยค่ะ
คูโบต้าบ้านดุ งจ้า ส่งไกลส่งไก่กะบริการส่งถึงบ้านจ้ารอรับอยู่บ้านได้จ้า
รอรับอยู่บ้านได้เลยไม่สะดวกเดินทางมาเนาะ
แม่นเอกสารกับบ่ยุ่งยากเด้อจ้า
เอกสารมีอะไรบ้างคะพี่ก้อย
เอกสารเหรอคะ
ค่ะ
ถ้าดาวเริ่มต้นปกติถ้าบ่ถึง 35% กะมีคนค้ำคนหนึ่งเนาะจ้า
ค่ะ
มีคนค้ำคนหนึ่งกะใส่บัตรประชาชนทะเบียนบ้านเนาะจ้าส่วนคนค้ำคนซื้อกะจะหลายขึ้นมาแน่กะสิใส่บัตรประชาชนทะเบียนบ้านแล้วก็เอกสารเกี่ยวกับที่ดินทำกินเนาะจ้า
ค่ะ
หรือว่าเอกสารเกี่ยวกับสมุดบัญชีเงินฝากจ้าไปปรับ statement ไว้เนาะจ้าย้อนหลัง6เดือนเนาะจ้า
ค่ะ ค่ะ
แมนอันนี้คือ2อย่างหลักๆของคนซื้อจ้าเดี๋ยวเฮากะจะแนะนำอีกที่นึง
จ้า จ้าสนใจกะจังมาเบิงรายละเอียดกันหลังไมค์อีกที่หนึ่งเนาะพี่ก้อยเนาะ
จ้าบ่ยุ่งยาก แมนจ้า โอเค แมนจ้า จ้า เซลไก่กับเซลนิมกับผ้าเบิงรถ L32 40 แรง50
จ้า
แรงไปแล้วเนาะจ้าเซลนิม
แม่นจ้า
ก็คือลูกค้าท่านใดสนใจรายละเอียดรถรุ่นต่างๆบ่ว่าจะเป็นรถรุ่นน้อยรุ่นใหญ่รถเกี่ยวมือ2รถเกี่ยวมือ1หรือว่ารถขุดเนาะเซลนิมก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดกันเขามาได้จ้า
จ้า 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 แม่นจ้า
แม่นจ้า
เบอร์โทรเบอร์ใดคะพี่ก้อย
กะ <laughs> เบอร์โทรแจกเบอร์โทรเลยเนาะจ้า
แจกเลยจ้า
เบอร์โทรก้อยจ้า 098-205-7355 ID ไลน์กับ 0980383651 จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามก้อยแหน่เด้อจ้า
จ้าเบอร์โทรนิ่มกะเบอร์ 0817687948 จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮาสองคนอยากไก่จากนาเวลาแห่งมาลัยบ่อยากไก่จากพี่จาก
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making.
น้องเวลานั้นแห่งหวนมา
Copy and paste pretty faces
มื้อนี้ขอกล่าว คำว่า
all the time.
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
Pictures so perfect we play through, only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You.